รุมรุมกดเจ้าโม่สวาย นะกรอบบทปรีนโม่ ครับ จบจบท่านบัตรปลายตัวมันอยากถ่ายรูปถ่ายภาพบันเชิญอาจับซองแล้วท่านบัตรวันอาจับปัจจัยยกขึ้นก่อน จับปัจจัยยกขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวถวายพร้อมกันเนาะ อ่ะพร้อมยังนะพร้อมแล้วอ๋อบรรลุรุไรโมทนาสาธุ ถวายหลวงพ่อด้วย อ่ะตึกจะซอยไปตึกตึกนะเป็นน้ำกรวดน้ำด้วยนะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะโสทินัง เปตานังอุปกปปติทินังวติสังตุมังอิปเมวะสมิจันโต สัมเมวเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโช ติระโสยะถา ติโยวิวัจจันตุสัพพะรังโกวินา เตภวัตวันตรายโยสุขีเตภวะอภิวาทนาสิเลสเนตังวุต ยิโนจันตารโอธัมมาวัฏัน โยวันโนสุขัง ปาลังอาทาสิเมอากาสิเม ดาสกายเมเมทานังดากินังดาจา กตมโนสรังนายโรนังวาสงโกวะ ยะระปริวนานาตังเบตานะมาทายะเอวัง ติยาดโยยัญจะโกสากินาทินา อิสุปเตนินตาเทกรันตังอิตายาสทาน ปะกัมปติโสยาติธัมโมยะยังอิทาสิโต นะโมญาจักันตาปุราราปลัญญาภิกขุ ตเทนังโตเมหิปัญญัง อนาภกันติภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาน เอนะสัทธาโสติภวันตุเตภวันตมังคลังราคันตุสัพพเท สัพพธัมมานุภาเวนัสดาโส ตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท สัพพสังฆานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต
បាទไหว้พระกราบพระพร้อมกันบัด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นาตึกสรอยเดิมกาก็รีบวันทอดป่าสบายซอกกราว
ที่มาติกาบังสโกล ตอนกรอย ตอนแรกก็ พระเดชพระคุณเราเจมิจา สังวัดตะปีรเวทรวมทั้งประธานฝ่าย สงฆ์ ให้ความเมตตามาในบริเวณพิธีเรียบร้อย นะครับประธานฝ่ายฆราวาส นะครับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูม ท่านณัฐวุฒิโสสิงห์นะครับท่านก็เดินทางมาถึงบริเวณแล้วนะครับ ขออนุญาตแจ้งรายชื่อ ผู้มีชื่อดังต่อไปนี้ นะครับทางเจ้าภาพได้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านเป็นผู้ขึ้นทอดผ้า บังสกุล นะครับชุดที่หนึ่งผ้าบังสกุลนำทาง คุณพ่อสมัยคุณแม่ณัฐิยากรสมสวย ชุดที่สองคุณพ่อสมรคุณแม่สบินสมสวย ชุดที่สามคุณแม่พยอม อ่อมอ่วมทิมกับพ่อสุวรรณอ่วมทิม ชุดที่สี่คุณแม่พเยาพันมีกับคุณพ่อพลจรงพันมี ชุดที่ห้า คุณพ่อสมอาง คงทรัพย์คุณแม่เหียนคงทรัพย์ชุดที่หกคุณพ่อเรียนวันดีคุณแม่สมบูรณ์วันดี ชุดที่เจ็ดคุณแม่มวยเอ็นดูคุณแม่ดีวันดี ชุดที่แปดคุณแม่สมานใสสะอาดคุณแม่อามพรหมบุตร ชุดที่เก้าคุณพ่อมนเทียนสมสวยคุณพ่อสมิงสมสวย ชุดที่สิบคุณแม่ทิพวรรณสมสวยคุณแม่นริศราสุทธิสาร ชุดที่สิบเอ็ดคุณพ่อสมบูรณ์ยอดเพชร คุณพ่อสุนัยพรหมบุตร ชุดที่สิบสองคุณพ่อพรจปาทองคุณแม่เทียมจปาทองชุดที่สิบสามคุณแม่ปรมพิษงามคุณพ่อวัยสมสวย ชุดที่สิบสี่ท่านผู้ใหญ่สมใจใสสะอาด คุณแม่เล็กโต๊ะจีนจากอ่างทองชุดที่สิบห้าท่านผู้ใหญ่มนูญวิยาสิงห์หมู่สองบ้านลุงปุงกับทีม ผีพายเรือเคหลางนคร ชุดที่สิบหกอบตเชิดสิงห์จันทร์กับนายกฤษณะเอ็นดู ชุดที่สิบเจ็ดท่านผู้ใหญ่จวนเอ็นดูท่านผู้ช่วยทิศวันดี ชุดที่สิบแปดผู้ใหญ่แมนสายเอกผู้ใหญ่ณรงค์สุขลักษรและผ้ามหาบังสกุลครับคุณณัฐวุฒิโสสิงห์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมโดยพระเดชพระคุณพระครูสิริพรหมสอนเจ้าคณะอำเภอเป็นผู้พิจารณาผ้ามหาบังสกุลที่ทางเจ้าภาพได้กราบเรียนไว้เป็นเบื้องต้น นะครับในโอกาสวันนี้และสำหรับทุนที่ทางเจ้าภาพ ได้มีจิตเมตตามอบเป็นทุนสาธารณประโยชน์ขอความอนุเคราะห์เมตตาให้จัดทีมสำหรับมารับทุนด้วยลำดับที่หนึ่งทุนวัดปทุมศิลาวรี สำนักสงฆ์บ้านกระสังชุดที่สามวัดโพสีสว่างบ้านปริง ชุดที่สี่โรงเรียนบ้านปราสาทชุดที่ห้า โรงเรียนบ้านปริงชุดที่หก ศูนย์เด็กเล็กวัดปทุมศิลาวรีบ้านปราสาทชุดที่เจ็ดศูนย์เด็กเล็กวัดโพสีสว่างบ้านปริงและชุดที่แปดทีมเรือพายเรือเทพศักดิ์สิทธิ์สี่ห้ายี่สิบเอ็ดโมเดล บัดนี้น่าจะเป็นการเตรียมความจงบอลผ้า เรียนเชิญท่านภาพ นะครับได้ เคารพต่อท่านประธานเคารพคารวะ พระภิกษุสงฆ์ครับเรียนเชิญเจ้าภาพ ตามอาจารย์ประสิทธิ์เลยครับอาจารย์สิทธิศักดิ์ครับ นายโย โยใหญ่ยอมใหญ่เยา ลุกมาด้วย เคารพท่านประธานครับ ขอบคุณท่านสจสุรีชุไรวันสุทธิ ครับ ที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมในพิธีวันนี้ด้วย องค์บางโอนมโนตรให้สันไตนาเอาตรสัน เรียนเชิญชุดขาว ทำความเคารพประธานและก็ ขออนุญาตเจ้าภาพครับ បងប្អូនតំបន់ទាំងឡាយតទៅក៏អញ្ជើញម៉ែបងប្អូនគ្រប់គ្នាតាំងចិត្តសំរិទ្ធអធិដ្ឋានរោមនំគ្នាដតផ្លូវเพื่อจูนวิญญาณ ปู่เมฆอนายเมฆ ขอนพเยิงไปบานโตสู่สุคติสุข ในโอกาสต่อไป ในนามของเจ้าภาพคุณท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพ ที่ความรักเมตตามาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลศพจำนวนสามไปทั้งหมดทั้งสิ้นและในวันนี้ร่วมมาเป็นสักขีพยานร่วมเดินทางส่งดวงวิญญาณของ น้องชาย ลูกหลาน คุณปรเมศสมสวย นะครับเดินทางสู่สุคติในสัมปรายภพ ลำดับแรก ขออนุญาต กับผมนายพีรพงษ์พรหมบุตรข้าราชการบำนาญสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ได้รับฉันทานุมัติจากท่านเจ้าภาพให้เป็นผู้ดำเนินประกอบพิธี ทอดผ้าบังสุกุลในพิธีฌาปนกิจศพ ลูกศิษย์ที่รัก ของ คุณครูพีรพงศ์ก็คือ คุณปรเมศสมสวย และโอกาสบัดนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านน้อมจิตรำลึกโดยทั่วถึงกันครับ ลำดับแรก ทางท่านเจ้าภาพประกอบไปด้วย บิดามารดา พี่สาว และลุงป้าน้าอามีจิตอันเป็นกุศล ได้มอบทุนเป็นสาธารณประโยชน์ จำนวนแปดทุนพร้อมพัดลมดังต่อไปนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่ง มอบทุน จตุปัจจัยไทยทาน สงเคราะห์แด่วัดปทุมศิลาวารีครับเชิญครับ เชิญตัวแทนครับ ชุดถ่ายภาพถ่ายเลยครับ ชุดที่สอง เป็นจตุปัจจัย สมทบทุนสงเคราะห์แด่ วัดปทุมสังฆ